MasterZ YT นะครับผมโอเคนะครับ นี่มาให้ดูกันเนื่องจากเป็น 0.14.0 แล้วนะ ไม่มีวิวไม่มีบิวแล้วนะโอเค ก็จะมีสอง skin นะครับต้อนรับนะผม โอเค นี่คือ skin pack วันจุดจีนะ ใครที่ซื้อแล้วฝากมาบอกด้วยนะว่า มันขึ้นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้นะโอเคไม่เป็นไรนะ โอเคก็จะมีสอง skin มานะครับผมโอเค เริ่ม ก็อันนี้คือต้อนรับ ไม่รู้เหมือนเกี่ยวกับเลือดส่วนใหญ่นะ เป็น redstone ใช่ไหม redstone นะ จุดจีนไนเดอร์เออใช่แล้วนะ โอเค โอเคนะเราเป็นอันนี้ของโอเคเราไปดู ของ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ดีกว่า น่าจะเป็นการแก้บั๊กเป็นส่วนใหญ่นะ ของที่เข้ามาไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็น่าจะแก้บั๊กเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับผมก็มาบอกกันแค่นี้นะผม นี่ผมโหลดใน Play Store เอานะครับผม ก็เกี่ยวกับแก้บั๊กส่วนใหญ่ก็ไม่มียังไม่มีภาษาไทยเข้ามาเหมือนเดิมโอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเคถือว่า skin ก็มี skin ใหม่เข้ามาสองแพ็คเท่านั้นแล้ว ก็น่าจะ ประมาณนั้นก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ